สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สู่คู่สู่คนครับผม มาพ้อผมครับบ่าววีครับผม อยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับ มื้อนี้ได้เมนูเด็ดๆครับพี่น้อง เป็นเมนูแรกแล้วก็เป็นเมนูที่อยากลองนะครับ เป็นกุ้งดองซีอิ๊ว คือว่าอันนี้บ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับ ซื้อกุ้งมาล่ะ เอามาเฮ็ดน้ำหมักเอง แกะเอง ดองเองนะครับ แบบบ่ได้ซื้อสำเร็จรูปมานะครับ ถือว่าเฮามาลงมือลองเบิ่ง กินกับหยังฮู้บ่ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ แซ่บๆครับพี่น้อง ข้นๆ ถือว่าขออนุญาตวางไว้ข้างล่างนะครับ มีผักมากินกับนำ มีผักหอมครับ ผักหอม แล้วก็มีโหระพาครับ เอามาแซ่บๆกับแก้คาวเบิ่งนะพี่น้อง อันดับแรกก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อ ที่มาซอยเป็นกำลังแรงเอิกแรงใจ เบิ่งคลิปให้บ่าววี กับยอดไลค์ยอดแชร์ครับ ถือว่าพ่อแม่พี่น้องมีบุญคุณต่อบ่าววีหลายหลายครับผม ร่ำรวยร่ำรวยสู่คู่สู่คนเด้อครับ มาครับ มาลองเบิ่งเป็นแนวใด เบิ่ง ซิมเบิ่งน้ำมันซะก่อน เอาถ้วยหน่อยมานำนี่ครับ แข็งๆเลยครับ ดองประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ใส่ได้ครับพี่น้อง บ่เค็ม บ่เค็ม ตวย ตวย ตวยครับ อ๋อ คักเลยครับ โอ้ แซ่บ แซ่บครับ สมคิดอยากอยู่เด้เนี่ย สุดยอดครับ พี่น้องเอ้ยกุ้งตัวใหญ่นะครับ อ๋อเบิ่งเอา เบิ่งสิให้เจ้าเบิ่ง คนครับ เบิ่งครับ เห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแสบโอ้ แซ่บอีหลีครับ คักหลายคักหลาย ก่อนครับตัวไอ้เขาว่า เด็ดอีหลีครับ โอ้ สุดยอดเลยครับมาพี่น้อง อาด นัวเลิศ น้ำอย่าเฮ็ดให้มันเข้มแห้งครับใส่โชยุ น้ำตาล กับน้ำเปล่าเพราะว่า โตมันที่ให้เข้มข้นเนี่ยคือตัวนี้นะครับ โตน้ำจิ้ม แต่ว่าน้ำซอสนี่เขามันเข้าเนื้อเพราะว่าเฮ็ดเข้มหลายแช่ไว้โดนแล้วปุ๊บมันสิเข้มโพดนะครับพี่น้อง อ๋อ คักคัก <laughs> เฮาเคยกินแต่แซ่น้ำปลาธรรมดานะครับ แบบนี้ก็ถือว่าพึ่งลอง <coughs> ลองแล้วติดใจครับ แซ่บ เพิ่นเขาเจ้ากินนะโอ้ยน้ำลายเหียนำ หอมหวาน แต่ก็ ขออภัยนะครับสำหรับผู้ที่เขาเจ้าบ่กินดิบเด้อ ถือว่า ความมักของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ อ๋อฉ่ำๆครับพี่น้อง หยุดอย่างดีครับเมนูเนี่ย ผักกับกระเลือกได้มาถือขนาดเลยครับ ต้นหอมเป็นยังที่แบบ เอามาตัดด้วยแสบครับ แสบ อดใจไม่ไหวครับ อดใจไม่ไหว เด้งกุ้งครับสด ตบกระเทียมเข้าไปครับ แต่กระเทียมโทนดองแห้งสีแซ่บก็นี่ครับ คิดว่านะ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดเพื่อนครับแซ่บ เมนูบอกต่อเลยครับเนี่ย ว่าที่บ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้ครับ เหงื่อไหลเลยมัน แซ่บสะใจครับ เบิ่งครับเบิ่ง อ๋อ แซ่บเขาท่าแซ่บแบบต่อเนื่องนะฮะ จักสิเอาคำใดมาบรรยายสู่พี่สู่น้องฟังว่ามันแซ่บ เบิ่งครับ เอาแบบ บ่จิ้มจักโต แนวไหน นุ่มกรุบกรอบ แต่ว่าถ้า แบบบ่จิ้มนี่กินหลายมันสิบ่ได้ครับ มันสิไปส่งเหรียญนะ ถ้าจิ้มเนี่ยถือว่าพอดีเป๊ะเลยครับ นุ่มกรุบกรอบเลยนะ โอ้ยเหงื่อไหลครับ ขออภัยครับพี่น้อง ฝากคลิปบ่าววีเนี่ยครับ ฝากพี่ฝากน้องนำแน่ ฝากเบิ่งฝากแยง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยครับ ช่องน้อยๆตั้งใจเฮ็ด ถือว่าพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจตลอดนี่ก็ถือว่าเป็นบุญคุณของผมหลายๆ ซอยเบิ่งซอยแยงผมให้มีมื้อนี้ได้ กราบขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับ ร่ำร่ำรวยรวยสู่คู่สู่คน บ่าววีบ่มีหยังหลายนอกจากคำว่า ขอบคุณหลายๆ ครับผม